จะเห็นได้ว่าหลังจากเราเสร็จ เสร็จแถวที่เจ็ดที่บอกว่าเริ่มลดแล้วเนี่ย จากที่เขาเคยแผ่ๆเป็นแบนๆเนี่ยเขาจะเริ่มโค้งนิดๆ เนี่ยค่ะ ถ้าเราทำแถวที่แปดแถวที่เก้าทำต่อไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มหุบเข้า ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่สาม แถวอันแรก พันหนึ่งครั้งสี่ หลัก เสร็จแล้วข้ามไปหนึ่งช่อง ทำเหมือนแถวที่ผ่านมาทุกอย่างเลยค่ะ ข้ามหนึ่งช่อง นี่ค่ะ จะเริ่ม จะเห็นได้ว่าจะเริ่มงอเข้า เริ่มพองขึ้น มองด้านนี้ชัด อ่า เนี่ยค่ะ เราก็ถักไปเรื่อยๆเลย จนได้ความยาวที่ต้องการ ถ้างงกับคำอธิบายก็ค่อยๆดูไปนะคะ นี่ค่ะ จะเริ่มโค้งละ เดี๋ยวเราก็ทำ พอจบแถวเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ช่องแรกโซ่สามพันหนึ่งครั้งสี่หลัก แล้วก็พันหนึ่งครั้งลอดใต้ด้านหน้าของแถวที่แล้ว คือหลักนี้ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาเจอกันตอนต่อไปตอนที่เป็นใบหมวกแล้วนะคะ เพราะว่า มันทำเหมือนเดิมไปตลอดแล้วล่ะค่ะ